กินผลไม้ปั่นจ้า ผลไม้ปั่นกับเด็กน้อย ไหนยกแก้วขึ้นสิคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผลไม้ปั่นของเรา ข้างล่างเป็นโยเกิร์ตค่ะเพื่อนๆ และด้านในนี้ก็คือจะมี อะไรนะ สตรอเบอรี่ อะไรนะ แบล็คเบอร์รี่ แล้วก็หลายอย่างค่ะ อร่อยหอมมาก รสชาติอร่อยค่ะ เข้มข้น แซ่บบ่แซ่บปันหยังค่ะ มากินนำกันเด้อ เพิ่นอยาก เพิ่นขอกินว่าซั่น เพิ่นบ่ได้กินโดนแล้ว อืม เต็มที่ อร่อยอร่อยนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ จะมีสตรอเบอรี่ข้างใน แล้วก็แบล็คเบอร์รี่ แล้วก็หลายอย่างค่ะ ผลไม้รวมนี้ หอมหวานอร่อยค่ะ ส่งถึงที่ค่ะ เราไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกค่ะเพื่อนๆ สั่งเขาแล้วเขาก็มาส่งค่ะ สั่งในแชท เขาก็มาส่งร้านนี้บริการส่งถึงที่ ฝนตกก็ส่งค่ะ ไม่เป็นปัญหาสำหรับเรา คนซื้อคนขายเขาส่งได้หมด หอมอร่อยค่ะ กินด้วยกันกับลูกชายหล่าจ้า จับดีๆ อืม อร่อยค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ